พาพี่ๆมารับชมรถมือสองเกรด A นะครับผมกับ All New Mu X โฉม The Onyx สีขาวมุกสวยๆ คันนี้เลยเป็นโฉม Minor Change แล้ว Minor Change ครั้งใหญ่ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้เลยฟังก์ชันให้มาจัดเต็มอย่างแน่นอนนะสำหรับตัว Mu X คันนี้ราคาไม่ถึง แปดแสน ด้วยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะโทรมาหาบุ้งก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมนะจับจองกันเข้ามาเยอะและรับชมคลิปกันให้จบนะรายละเอียดของตัวรถเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับผมที่จะมารีวิวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนะและช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้มีโปรโมชั่นแคมเปญสุดพิเศษครับผมดอกเบี้ยพิเศษมีให้แล้วนะมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษอีกขับฟรีเก้าสิบวันนะครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวดไปจ่ายทีปีหน้าได้เลยนะครับผมนะสำหรับโปร ขับฟรีเก้าสิบวันตัวนี้นะครับผม แล้ววันนี้ขออนุญาต rerun กันสักเล็กน้อยนะครับผมพามารับชมตัวที่เรียกได้ว่า สุดฮิตสุดฮอตเลยนะสำหรับสาวก Isuzu ครับผมนะกับโฉม All New สวยๆแบบนี้ครับผมนะ Isuzu Mu-X The Onyx หนึ่งจุดเก้า Two Wheel Drive สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะว่ารายละเอียดของตัวรถเป็นยังไงกันบ้างแต่บอกไว้ก่อนเลยครับผมว่าตัวนี้สุดฮิตสุดฮอตยอดนิยมจริงๆนะครับผมมาไวไปไวแน่นอนนะสำหรับคันนี้เลยครับ The Onyx ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผมและถ้ายิ่งเป็นสีพิเศษยิ่งราคาแรงครับผมนะราคาค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกัน เทียบเทียบกับตัว Fortuner ได้เลยนะครับผมโอเคครับรายละเอียดของตัวรถเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เลขไมล์อยู่แสนต้นๆก็ถือว่ากลางๆครับผมไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไปนะ เลขไมล์แสนต้นๆกับราคาสุดพิเศษเลยครับผม ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมราคาไม่ถึง แปดแสน นะจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมผมทำฟรีดาวน์ให้เลยสำหรับคันนี้นะครับผมและดอกเบี้ยพิเศษที่ถูกกว่าป้ายแดงมีให้ครับผมดอกเบี้ยถูกสุดแล้วนะสำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาบุญก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมโอเคครับเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกระจังหน้าของเขาจะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมสองเส้นใหญ่ๆรู้สึกจะเป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว The Onyx นะเพราะว่าเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับผม change ครั้งใหญ่ของ The Onyx เลยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้แล้วก็มีลายแบบเหมือนมองไกลๆเหมือนคาร์บอนเคฟลาร์นะครับผมแต่ว่าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้สีดำสวยๆครับผม นะ ตัว Piano Black มีมาให้เช่นเดียวกันเงาเงาแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีร่องรอยของสนิมหรือว่ารอยโดนมาเลยนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมรถของบริษัทรถยนต์เกรด A ทุกคันนะครับผมรถเกรด A เป็นยังไงเดี๋ยวพารับชมนะครับผมผมจะแจ้งเวลา พี่ๆไปรับชมรถมือสองกันนะ รายละเอียดของตัวรถเกรด A มีอะไรกันบ้างนะครับผมโอเค ถือว่าเป็นการแนะนำนะครับผมเวลาดูรถมือสองเนี่ยโคมไฟหน้าใสแจ๋วแบบนี้เลยนะครับไฟดุดุสวยๆแบบนี้โคมไฟใสแจ๋วมีตัว Daytime Running Light มาให้นะครับผมตรงนี้ มีมาให้ สวยๆครับผมมาพร้อมกับโปรเจคเตอร์ รู้สึกจะมีหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับผมสวยใสแบบนี้เลยสภาพใหม่กิฟนะครับ ตัวกันชนด้านล่างครับผม part กันชนมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเรียบร้อยนะครับผมรวมถึงฝาครอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับโดนน้ำจอดตากฝนไม่มีสนิมเกาะอย่างแน่นอนนะคันนี้รู้สึกจะรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูสำเนาของตัวรถกันว่าใช่ไหมจริงหรือเปล่านะครับกันชนด้านล่างจะเป็น part สีดำ piano black นะครับผมตัดกับสีขาวมุกของตัวรถนี่ครับสวยงามชัดเจนแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยโดนรอยชนมาอย่างแน่นอนนะ ภาพสวยงามจริงๆครับผมอย่างกับรถใหม่เลยก็ว่าได้แผงระบายอากาศด้านล่างมีมาให้แล้วเช่นเดียวกัน นะครับ ดูบริเวณกันชนหน้ากับตัวข้างแก้มนะครับผมรอยต่อนะ ดูรถต้องดูเส้นสายด้วยแบบนี้เลยนะไม่มีเพเยอหรือว่าปากอ้ามาแน่นอนนะครับผมเพราะรถไม่โดนนะไม่ต้องแกะทำชิ้นส่วนอะไรเลยนะครับผมซุ้มล้อนี่ครับเหลี่ยมสันสวยงามสัดส่วนโค้งเว้าไม่มีบุบแน่นอนนะครับผม ล้อแม็กได้เป็นตัว two-tone นะครับผมแบบนี้เลยแม็กเดิมจากโรงงานหกรูนะครับผม สีดำ piano black ตัดกับสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาเลยและยังได้เป็นดิสเบรกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมรัดมาด้วยยางดันลอป ปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับผมยางใหม่มากๆยังใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนครับผมช่วง high season แบบนี้เอาไปท่องเที่ยวไม่ต้องกลัวยางแตกเลยนะเพราะผมแถมฟรีให้ด้วยอีกหนึ่งอย่างครับผมประกันฉุกเฉินนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถ้ามีปัญหาเวลาไปเที่ยวแบบขึ้นเขาลงห้วยอย่างนี้ก็สามารถโทรได้เลยอันนี้ราคาเต็มเกือบ ห้าพัน นะครับผมผมแถมให้เลยฟรีๆนะสำหรับพี่ๆที่มาจับจองกับบูมนะครับรับประกันได้เลยรถไม่มีปัญหาในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะดูซุ้มล้อกันสักเล็กน้อยนะครับซุ้มล้อใหม่กิฟนะครับผมมีแค่คราบฝุ่นคราบดินเท่านั้นเองนะตัวซุ้มล้อน็อตไม่ขยับเลยนะครับ แบบนี้ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ สะอาดสะอ้านอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยรวมนะสภาพโดยรวม บันไดข้างมีมาให้ครับผมชายบันไดเป็นสีดำแบบนี้เลยตัดกับสีขาวมุกของตัวรถเช่นเดียวกัน เหลี่ยมสันสวยงามรอยต่อแนบสนิทครับผมไม่มีเพเยอปากอ้าแบบที่ผมบอกนะรถเกรด A ต้องสภาพแบบนี้ครับผม กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกครับผมสีขาวมุกยิ่งสวยอยู่แล้วและมีกระจกโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะ สวยงามกว่าเดิมนะครับผมมีไฟเลี้ยวติดมาให้บริเวณปลายกระจกด้วยเป็นปรับไฟฟ้านะครับผมเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้มีมาให้กันสาด weather guard ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมบริเวณหลังคาเหลี่ยมสันสวยงามไม่ต้องขัดสีเลยนะครับผมรถไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะมีราวติดตั้ง rack หลังคามาให้ด้วยแข็งแรงทนทานสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับให้ดูกันแบบ รอบๆรายละเอียดนะตัวแคสซีแบบนี้เลย นี่ครับไม่มีรอยเชื่อมหรือว่ารอยสนิมเลยดูกลมโครงรูปเดิมแบบนี้ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากต้นตำรับของโรงงานนะครับผม แบบนี้เลยรับประกันได้เลยครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งมาอย่างแน่นอนนะครับผม บริษัทเพชรยนต์การันตีครับผมนะคัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วทุกคัน ตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์เลยนะ อยากให้พี่ๆได้เอารถไปวิ่งใช้งานในครอบครัวครับผมใช้กันอย่างสบายใจไม่ต้องซ่อมนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องตัวรถมั่นใจได้แน่นอนครับผม นี่ครับตัวโคมไฟท้ายก็ใสแจ๋วเช่นเดียวกันนี่ครับ สวยๆเลยนะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาให้แล้วเรียบร้อยไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผม การปัดน้ำฝนใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณด้านบนครับผมตัวสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับผมเป็นสีขาวมุกตัดกับสีดำ piano black นะครับผมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยรอยต่อแนบเนียนสนิทนะสีเท่ากันทุกจุด ไม่มีการกลับสีมาหลอก ท่านลูกค้าแน่นอนนะครับผม โลโก้ Isuzu โลโก้ Mu-X ชัดเจนแบบนี้สวยๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผม พาไปดูด้านล่างสักเล็กน้อยนะครับผมบริเวณชายกันชนนะเป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นโฉม All New The Onyx เลยก็ว่าได้นะครับผมถือว่าดีไซน์มาสวยงาม นะแปลกหน้าแปลกตานิดนึงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะรายละเอียดยิบย่อย ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมกับตัว Navi นะครับ ตัวไฟทับทิมมีมาให้เช่นเดียวกันนะ นี่ครับด้านล่างล้ออะไหล่มีมาให้ยางยังไม่ได้สัมผัสลงพื้นเลยยางใหม่มากๆนะครับผมอันนี้ใช้งานน้อยครับผมรถไม่ช้ำแน่นอนนะฮะดูบริเวณช่วงล่างตัวเพลา ตัวโช้คนะครับผมไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยเชื่อมต่อเลยนะไม่มีการตัดต่อตัดแต่งมาแน่นอนรับประกันตัวถังครับผมตัวโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะ รอยสนิมไม่มีเลยน็อตไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับผม มีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับผมแสดงให้เห็นถึงความเดิมนะ ว่าเป็นมายังไง โอเคดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่าสักเล็กน้อยครับผม นะแบบนี้เลยเป็นระบบโช้คคู่นะฝาท้ายใหญ่ๆแบบนี้เก็บสัมภาระได้เยอะนี่ครับไล่ให้ดูน็อตนะ ตามโคมไฟแบบนี้นะครับผม รอยซีลยางนะครับผมเม็ดอาร์คก็เห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีขยับครับผมโช้คฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนนะแบบนี้เลยใช้งานได้ตามปกติ ปั๊ม L และปั๊ม R น็อตไม่มีขยับครับผมไม่มีรอยโดนประแจมาเลยแม้แต่นิดเดียวตัวเม็ดอาร์คก็เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมเบาะหลังสามารถปรับพับได้ตามปกตินะอย่างที่พี่ๆรู้กันเลยรถ พี พี วี รถครอบครัว และ Mu-X พิเศษมากครับผมปรับพับเบาะหลังแบบเรียบไปกับพื้นได้เลยนะช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้พี่ๆได้อีกเยอะครับผมหรือจะทำเป็นที่นั่งแถวที่สามก็ได้นะถ้ามีเด็กๆเบบีนี่ครับปิดฝาท้ายทีเดียวสนิทเอาอยู่เลย มาพร้อมกับกล้องถอยหลังเดิมๆแท้ๆจากโรงงานมีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับผมสภาพสวยเนียนกริบแน่นอน มาดูฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะครับผม นี่ครับภายในห้องผู้โดยสารคุมโทนด้วยสีดำเลยนะครับดูหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกันนะ เข้มๆแบบนี้ครับผมหนังเบาะหนังไม่มีบุบมียุบมีขาดแน่นอนเดินด้ายสีขาวตัดมาสวยๆแล้วและ ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของร่างกายครับผมมันจะกระชับหน่อยนะนั่งไม่เมื่อยแน่นอนแบบนี้ นะครับเบาะแถวที่สามก็เช่นเดียวกันนะ พื้นที่ก็ถือว่าเหลือๆนะครับผม เด็กๆ baby นั่งได้แน่นอน belt มีให้ครบๆแล้วเรียบร้อย นะครับแอร์สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยทุกแถวทุกที่นั่งนะครับผมแบบนี้ control เองได้นะครับเย็นฉ่ำกันครบถ้วนถ้วนหน้าแน่นอนจอกลางต้องมีให้ครับผมสำหรับตัว MU-X นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันใช้งานได้ตามปกตินะอันนี้เป็นจอเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมมีจอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วเวลาเดินทางไกลไม่เบื่อแน่นอนนะและนั่งสบายมากๆด้วย สามารถปรับนอนได้เลยที่นั่งเหลือๆครับผม headroom สูง legroom กว้างแบบนี้นะครับ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าตัวมือเปิดจะได้เป็นตัวโครเมียมนะครับผมเพิ่มความหรูหราอีกเช่นเดียวกัน นะ นี่ครับแผงประตูคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะครับผม เงาเงาสวยๆแบบนี้นะ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นตัว carbon wood แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีสีดำ piano black มาแล้วสวยๆนะครับผม กระจกไฟฟ้าหนึ่ง auto แบบนี้ที่พักแขน slope ขึ้นด้านบน นี่ครับตัวตามขอบประตูนะตามซอก เนียนกริบสวยงามครับผมน็อตยังมีแต้ม mark โรงงานมาอยู่เลยน็อตไม่ต้องแกะครับผม นะรถไม่โดนไม่ช้ำอย่างที่ผมบอก ถึงไม่มีscuff plate แต่ว่ามีพวกสติกเกอร์โลโก้ชัดเจนนะ พวกตัวล็อกประตูตามหัวน็อต ตัวปั๊มต่างๆนะครับผมเห็นชัดเจนแบบนี้นะเดิมแท้จากโรงงานรับประกันเลยนะครับผม ให้ดูเม็ดอาร์คสักเล็กน้อย แกะค่อนข้างยากครับผมค่อนข้างเหนียวนะเพราะไม่ค่อยได้แกะนี่ ยังมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่เลยนะและเม็ดอาร์คนี่ครับดูกลมคงรูปเดิมเห็นชัดเจนไม่มีรอยโป๊สีมาแน่นอนแกะแค่นี้พอนะครับผมให้คงความเป็นรถใหม่ไว้โอเค พวงมาลัยครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเป็นหนังแบบนี้ นะครับขับสบายๆแถมยังมีตัว cruise control มาให้ด้วยนะแบบนี้เลยนะครับผมดู ล้ำขึ้นมาอีกนิดนึง cruise control อยู่ตรงนี้นะครับผม พร้อมกับปรับเสียง control เสียงรับสายโทรศัพท์ได้ที่ฝั่งนี้เลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ตัวกันลื่นกันไถลมีมาให้นะครับผม รู้สึกว่า traction control ก็มีนะ ถ้าจำไม่ผิด ด้านหน้านะผมได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันสีดำแบบนี้เข้มๆครับผมดีไซน์มาสวยงามเข้ากับสรีระของร่างกาย และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนั่งสบายๆกันเลยมี cruise control มีเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะคนขับชอบใจแน่นอนนะครับผม ปรับได้หลายระดับครับผมให้เข้ากับสรีระของร่างกายได้เลย นะ โอเค มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างดีกว่าสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อย นี่ครับเงียบๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆ สตาร์ททีเดียวติด ไม่มีปัญหาในการใช้งาน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับผมนะก็ถือว่ากลางๆนะสำหรับรถ พี พี วี รถครอบครัวแบบนี้ครับผม The Onyx โฉมใหม่ นี่หน้าปัดเลือดใหม่สีสันสวยงามนะครับผม ตัวน้ำมันผมแถมให้ด้วย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม พี่ๆเอารถไปวิ่งใช้งานอย่างเดียวนะ ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเลยในการออกรถสักบาทนะครับผม ตัวหน้าจอนะครับผมเป็นจอ touch screen สามารถ touch screen ได้ตามปกตินะ เชื่อมต่อบลูทูธเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะ สายแจ็คแบบนี้นะครับผมติดคง display มีมาให้เรียบร้อย จอไซส์ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นิ้วได้เลยนะครับผม แอร์แบบ manual แบบนี้ครับผม มือหมุนสามหัวนะ ตามสไตล์ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ รู้สึกจะเป็น ซี วี ที ด้วยมั้งครับ ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ได้เป็นฐานเกียร์เป็น piano black แบบนี้ สามารถ shift ได้ สาม ระดับเหมือนกันนะครับผม ดีไซน์ภายในนี่ตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกเลย คอนโซลก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับผม สีไม่มีซีดครับผม ไม่มีการจอดตากแดดมาอย่างแน่นอน แอร์เย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะ เพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้ก็เย็นฉ่ำแล้วนะครับผม วิสัยทัศน์ก็กว้างๆแบบนี้เลยครับผม มองเห็นชัดเจนรอบคันรถเลยนะ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ด้านหน้าด้านหลังเห็นหมดเลย ด้านหลังเห็นได้ไง เพราะว่ามีกล้องถอยหลังอย่างที่ผมบอกนะ นี่ มองเห็นชัดเจนครับผม มีตัวกะระยะมาให้ด้วยนะ ขับขี่กันอย่างปลอดภัยแน่นอน ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผม มือใหม่ก็สามารถขับได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะ ถือว่าช่วงนี้ขายดีนะครับผม The Onyx บอกไว้ก่อนเลย ถือว่าเป็นอีกตัวฮิตตัวฮอตเลยก็ว่าได้นะสำหรับ The Onyx นะครับผม ตัว Navi ก็ยังขายดีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่มาแรงสุดเลยต้องเป็น The Onyx ครับผมนี่และเป็นโฉม minor change แบบนี้ บอกเลยว่าราคาแข็งแข็งเป๊กเลยครับผม แต่จัดยอดจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะ ถ้าอยากได้ส่วนลดพิเศษก็ลองมาต่อรองกันหน้ารถดีกว่า เอางี้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆนะสำหรับ Isuzu Mu-X นะครับผม The Onyx หนึ่งจุดเก้า Two Wheel Drive คันนี้นะครับผม รถเดิมๆจากโรงงานเลย และเป็นเกรด A ด้วยอย่างที่ผมบอกพี่ๆไปนะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า ราคาสุดพิเศษเลยไม่ถึง แปดแสน นะครับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม แถมยังได้ดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงด้วย และแคมเปญสุดพิเศษครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันในช่วง high season แบบนี้ เอารถไปวิ่งท่องเที่ยวกับครอบครัว เอาไปใช้งานกับครอบครัวก่อนได้เลยเต็มที่ครับผม มาจ่ายค่างวดทีปีหน้า และวันออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับผม ฟรีดาวน์กันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ มาจ่ายค่างวดทีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในปีหน้าเดือนมกราได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรหาบูมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันจนจบนะ ถ้าสนใจอย่าลืมทักแชทมาหาบูมได้เลย แล้วก็โทรหาบูมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม